ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเดิน LEGOXY วันนี้ก็ ไม่มีคลิปจะลงนะทุกคน ไม่รู้จะลงอะไรอะทุกคน วันนี้ว่าจะมา ตั้งตู้ปลานะทุกคน เรามีอ่างแล้วเราก็จะมีเอ่อ ตู้ปลาใช่ไหมเออเราจะเลี้ยงปลามันก็ต้องมีตู้ด้วยนี่ก็จะเป็นเอ่อ ตู้ปลาวาฬผมนะ นี่ ตู้ปลาวาฬ สภาพ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเคลียร์เอาไปล้างนะทุกคนนะนี่ก็จะเป็น หินนะทุกคน เป็นหินเอ่อ หินพัมมิดนะทุกคน แบบไว้รองตู้อะไรเงี้ยเออ <laughs> แล้วก็เอามาลองตู้ของผมกันนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ดินปลูกนะทุกคนดินปลูก พืชแบบพวกไม้น้ำอะไรเงี้ย พอดีว่าจะแบบลองลองปลูกดูก่อนไงทุกคนเอออันต่อไปก็จะเป็น เป็นไฟนะทุกคนนี่เป็นไฟ ไว้แบบ ส่องแบบส่องตู้ไง เฮ้ยดูดูเทียบกับตู้ อืม พอดีเป๊ะบอกเลยก็อันดับแรกผมก็จะ ทำการ เอาตู้ของผมทุกคนแล้วก็ เจ้าหินอันนี้นะทุกคน ไปล้างทำความสะอาดก่อนนะทุกคน ส่วนตู้ก็จะใช้ ไอ้นี่แปรงนะทุกคน นี่จะเป็นแบบแปรงแบบ หักๆนิดนึงอ่ะเขาเรียกอะไรปะ มันจะได้ ถูกแบบ ส่งซอกได้หน่อยนะทุกคน ไปเดี๋ยวผมเอาไปล้างปรับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็ ขัดได้ประมาณนี้แหละเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรอยแบบ พวกคราบน้ำนะทุกคน มันขัดไม่ออกนะทุกคน เออส่วนนี้ก็เป็น หินนะทุกคนหินพัมมิดของเราแล้วก็ ใส่ถุงที่เขาแถมมาให้นะทุกคนแล้วก็เอาไปดูดูถูถูล้างน้ำได้หลายรอบ ก็ถ้าใครมีเวลาก็เอาแช่น้ำไว้วันหนึ่งเลยก็ได้ทุกคน แล้วก็ล้าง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  อ่าส่วนนี้ก็จะเป็น ดินนะทุกคน อันนี้ ดิน ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่า วิธีนะทุกคน ก็ตามนี้ ก็ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมก็จะเอา ไอ้นี่ วางปูพื้นก่อนนะทุกคนนี่ปู เต็มโหลนี่เลย นี่ค่อยๆลงแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้พอนะครับผมผมก็จะ เกลี่ยๆให้ดินมันแบบ มันเสมอเสมอกันหน่อยนะเกลี่ยๆดินให้มันเสมอเสมอกันหน่อย นี่ ต่อไปก็จะเป็น ดินนะทุกคน นี่เหมือนก้อนหินใช่ไหม เขาหลอกลวงเราปะวะ แล้วเราก็เทไปก่อนเลย นี่ ให้มันแบบ ทั่วๆหน่อยนะทุกคน นี่ประมาณนี้นะทุกคน ผมก็จะใช้ เจ้านี่นะทุกคน นี่ ฉีดพรมๆให้มันชุ่มมาทุกคน ฮะเอาเลย ว้าบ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  นี่นะทุกคนต่อไปเราก็จะใช้อ่า เมล็ดพันธุ์ ลงไปเลยนะทุกคน เราฉีกกัน อืม นี่นะทุกคนผมก็จะ จับอย่างนี้เลย ไม่ เห็นปะ เราเทแม่งเลย แล้วผมก็จะฉีดน้ำไปอีกรอบเลยทุกคน ผมก็จะซับเอามาลงเมล็ดออกกันทุกคน ใช้ทิชชู่ ซับเมล็ดออก ดูดิ ทุกคนดูมันยืด นี่แล้วผมก็จะใช้เจ้านี่ปิดนะทุกคนแต่ว่า ต้องแบบเจาะรูสักนิดหนึ่งนะทุกคน นี่ ไป นี่ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็จะรอไปอีกประมาณ สิบถึงสิบห้าวันนะทุกคน แล้วก็ รดน้ำไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็ปิดไปอย่างนี้แหละพอครบสิบถึงสิบห้าวันแล้ว เราค่อยมาเติมน้ำกัน ไปเดี๋ยวข้ามไปเลย
Two thousand years later.
วันที่หกแล้วทุกคน เป็นไงโอ้แบบ ขึ้นโคตรโคตรงามอ่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู ไหนวะ ผมอยู่ไหน อืมเฮ้ย นี่เป็นไง มันใช้ได้เปล่า นี่ก็เป็นวันที่สิบห้านะทุกคนผมก็เพิ่งเอ่อ เติมน้ำลงไปนะทุกคนนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนที่เห็นเป็นคราบคราบน้ำนี่มันเป็นแบบ ด้านในอะทุกคน ผมจะต้องแบบ ขัดข้างในอีกรอบมาก่อนก่อนเอา ปลามาใส่อะทุกคนผมจะยังไม่เอาปลามาใส่อะทุกคน ก็จะใส่ ทิ้งไว้ก่อนนะทุกคน ก็ ขั้นตอนการเติมน้ำก็ หาอะไรมาลองไว้ด้วยนะทุกคนเพื่อแบบ เทแรงแล้วมันแบบโดนพืชเราเดี๋ยวมันจะลอยเดี๋ยวมันจะตายนะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็น วันนี้ผมจะมาใส่เอ่อ ปุ๋ยน้ำนะทุกคน นี่ สามตัวเลยซื้อแบบ แบ่งขายอะทุกคนที่มันเป็นอ่าอันใหญ่ๆอะ นี่เป็นไง ก็มีหลายสูตรนะทุกคนผมก็เอา สามอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน นี่อันนี้ก็ของไปตกแต่งแต่ไม่รู้จะได้ใช้ไหม นี่ฮะทุกคนผมก็จะ เอาอันนี้ใส่ก่อนเลยนะทุกคน นี่ใส่นี้นะ อัตราส่วนผมก็ลืมแล้ว <laughs> อันนี้มันเป็นแบบแยกไงก็เลยไม่รู้ เอาเป็นว่าผมจะใส่สัก สองหยดแล้วกัน กำลังดี อันนี้มันก็เป็นปุ๋ยน้ำนะทุกคนสำหรับแบบว่า ใส่ตู้ปลาอยู่แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อปลาทุกคนแต่ว่าผมอยากให้ตู้มันแบบ เออโหลของผมมันเซ็ตตัวดีกว่านี้นะทุกคน ก็เลยแบบ จะปล่อยทิ้งไว้อีกสัก สักห้าวันแล้วกันไม่ก็สามสี่ประมาณนี้ทุกคน มันไม่ได้ไม่ต้องนานขนาดนั้นหรอก แล้วแต่ทุกคนแต่ผมแบบ จะปล่อยทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะ นี่ใส่ไปเลย ใส่ลงไป หาอะไรคนๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวอันนี้ดูด ป๊าบ นี่ เล่นน้ำ สุดยอด ประมาณนี้นะครับใช้สลิก นี่ อันนี้ก็ซื้อแบบซื้อกุ้งมาใช่ไหมแจ็ค
อ่า
นี่มีมีหอยอะไรเหี้ยแม่ง มันจะปีนออกอะไรเหี้ยแม่ง นี่ทุกคนดูเพิ่มกองของหมอ
ตัวไปน้ำที่ที่เท่าไหร่ กี่เดือนละ
นี่
กี่วันละ
ตู้ไม้น้ำอายุ เกือบสามอาทิตย์
อัปเดตอัปเดต
เอออัปเดตอัปเดต นี่มีมีปลาหางนกยูงด้วย นี่ทุกคนดูหอย เอาหอยลงไปเลย ปอง
ไปแล้ว
มาแล้ว
น้องน้องไง
น้องไง นี่อันนี้ก็มีมาริโมปั้นเอง <laughs> มาริโมปั้นเอง
มาริโม มาริโมอยู่ตะไคร่น้ำ
จัด นี่ดูหอยดูหอย อันนี้ที่เห็นแบบใบไม้มันซีดทรงซีดๆนี่คือผมไม่ได้แบบเปิดหน้ามาด้วยเอ้ยเปิดไฟ ไฮไลท์นะทุกคนของวันนี้ กุ้งแคระอันนี้ก็เอาปรับสภาพน้ำแช่น้ำแล้วเนาะ เราใส่อย่างนี้นะทุกคน
ไป
ใส่ไปเลย
ต้องสอง
ไม่รู้น้ำจะล้นไหม มาดูกัน
นี่ดูดูดูน้องนี่ไม่ออก เมื่อกี้น้องอยู่ก้นหิน
ลงไป <laughs> ลงไป ไอ้เหี้ยเทน้ำจนเมื่อเรายังไม่ลงไปเลย
เนี่ยที่หมุนเนี่ย
<laughs> เขย่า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 
ลงมา
เย้
ออกมาอย่าง
ออกมาละ ทั้งหมดก็มีสามตัว
เดี๋ยว
ใช่ไหม
เฮ้ยดูดูมันกอบมาดิโมเดี๋ยวจะคายน้ำ ไปแล้วคืนไปแล้ว
มีสามสีทุกคน สีดำสีน้ำเงินแล้วก็
สีซูชิ
ซูชิ ตัวประมาณนี้ทุกคน มันไม่ใช่ตัวมันเป็นแบบเป็นโหลอะ เป็นโหลอะ นี่ก็มีของตกแต่งนิดหน่อย น้องกุ้ง อันนี้ก็ ไปดิดเอง ไว้ปิดกันแมงเฉยๆนะ แต่กันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เป็นไง ใส่แล้วดูดีขึ้นไหม เป็นไงแจ็ค ได้ ก็ประมาณนี้ทุกคน สำหรับตู้ ของ Promise ก็ถ้าใครดูตั้งแต่แรกก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วกันนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้จริงๆ
อืม
อาจจะอนาคตอาจจะมีแบบเพิ่มกุ้งมาแล้วตัวสองตัวแค่นี้เนาะ
กุ้งมังกรอะไรเงี้ย
เออกู <laughs> กุ้งมังกรเลย
เนี่ยหวังวะ
หอยหอยหอย
That's good.